สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังไทยเพื่อไทย ธนาคารกรุงเทพ
งานมหกรรมการเงิน Money Expo ครั้งที่ 16 มหกรรมการเงินการลงทุนครบวงจรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี 12-15 พฤษภาคมนี้ที่ Challenger 2 และ 3 Impact เมืองทองธานี จัดโดยการเงินธนาคาร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับสู่รายการ Money Biz ค่ะ ประจำวันอังคารที่ 26 เมษายน 2559 นะคะ วันนี้พบกับคุณเพชรยุทธค่ะ และดิฉันชนิดานะคะสำหรับประเด็นทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับหลากหลายประเด็นนะครับรวมถึงคุณผู้ชมที่อาจจะมองหาทางเลือกในการออมที่มีความปลอดภัยสูงที่สุดในประเทศไทยหนีไม่พ้นเรื่องของพันธบัตรจากเรื่องพันธบัตรออมทรัพย์จากกระทรวงการคลังนะครับ
ค่ะ อืม
ล่าสุดกำลังจะมีการเปิดขายแล้วนะครับก็จะมี 2ซีรีส์ด้วยกันทั้งแบบ5ปีแล้วก็แบบ10ปีนะครับจะขายให้กับประชาชนทั่วไปกันในวันที่12พฤษภาคมนี้ใครที่มีเงินออมเหลืออยู่แล้วอยากจะฝากแบบปลอดภัยที่สุดในประเทศเนี่ยก็ต้องรอแล้วล่ะครับ12 พฤษภาคมนี้ไปจองกันได้นะครับ
ค่ะ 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 โอ้โห
ในขณะที่ทางด้านของไทยพาณิชย์เองวันนี้ออกมาประเมินนะครับในส่วนของตัวเลขการปล่อยสินเชื่อหลายคนห่วงธุรกิจ
ค่ะ
SME นะครับว่าจะน่าห่วงหรือเปล่าหนี้เสียจะเยอะไหมแต่ว่าไทยพาณิชย์ยังคงตั้งเป้านะครับว่าจะปล่อยสินเชื่อให้กับ
อืม ค่ะ
SME รายใหม่ในปีนี้ 80,000 จนถึง 100,000 ล้านบาททีเดียวส่วนสินเชื่อคงค้างเนี่ยก็ประเมินยอดตัวเลขการเติบโตในปีนี้ที่ 4-6% ครับ
อืม ค่ะก็จะทำให้ SME นั้นนะคะสามารถที่จะมีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นนะคะถ้ามีเงินทุนหมุนเวียนต่างๆเข้ามาก็ต้องช่วยกันทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนกันแบบนี้แหละค่ะแต่ว่าที่แน่ๆเลยนะคะถ้าหากว่าใครอยากจะหาทางเลือกในการลงทุนนะคะสำหรับเงินออมของคุณหรือแม้แต่กระทั่งเข้าไปหาเงินกู้ต่างๆก็ได้นะคะมาเจอกันค่ะในงาน
ครับ
Money Expo ครั้งที่ 16 นะคะที่กรุงเทพมหานครจะจัดขึ้นค่ะวันที่ 12 ถึง 15 พฤษภาคมนี้นะคะที่ Challenger 2 ถึง 3 เมืองทองธานีค่ะก็ถือว่าใกล้เข้ามาแล้วนะคะเราก็
ครับ
จะมีการทยอยนำโปรโมชั่นพิเศษพิเศษเนี่ยมารวบรวมให้คุณผู้ชมได้เตรียมตัวกันก่อนทุกๆวันเลยแหละค่ะ
ใช่ครับผมแต่ว่าเริ่มต้นนะครับไปเตรียมตัวกันก่อนครับสำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่ามีเงินออมเหลืออยู่นะครับและอยากจะฝากเอาไว้ให้กับรัฐบาลนะครับหรือว่าให้กระทรวงการคลังนั้นเขาช่วยดูแลนะครับไปซื้อกันได้แล้วครับในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะครับโดยทางด้านของกระทรวงการคลังครับเตรียมที่จะมีการเปิดขายพันธบัตรออมทรัพย์ 20,000 ล้านบาทนะครับวันนี้คุณสุวิทย์โรจนวนิชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเปิดเผยครับว่ากระทรวงการคลังเนี่ยจะมีการออกพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ
ค่ะ
2559 ครั้งที่ 2 ครับ วงเงินไม่เกิน 20,000 ล้านบาท แบ่งเป็นรุ่นอายุ 5 ปี แล้วก็รุ่นอายุ 10 ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบขั้นบันได แล้วก็เป็นแบบไร้ใบตราสารก็คือ เป็น scripless นะครับ ไม่ต้องมีตัว พันธบัตรเนี่ยไปถือเอาไปเก็บเอาไว้ที่บ้านนะครับ เริ่มขายวันแรก 12 พฤษภาคมครับ ขายยาวไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม เพื่อส่งเสริมการออมที่มั่นคง และได้รับการคุ้มครองเงินต้นของประชาชนรายย่อยนะครับ แล้วก็เป็นทางเลือกในการลงทุนของประชาชนที่ถือพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังที่จะครบกำหนดในปี 2559 นี้ด้วยครับทั้งนี้ครับพันธบัตรออมทรัพย์ที่มีรูปแบบแล้วก็เงื่อนไขดังนี้นะครับ อายุ 5 ปีนั้น อัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบขั้นบันไดในปีที่ 1 นะครับ ได้ดอกเบี้ยร้อยละ 1.75 ต่อปี ปีที่ 2 และ 3 ดอกเบี้ยร้อยละ 2 ครับ ปีที่ 4 ดอกเบี้ยร้อยละ 2.5 และปีที่ 5 อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3 ครับ รุ่นอายุ 10 ปีก็จะเป็นขั้นบันไดเช่นกันนะครับ โดยปีที่ 1 ถึง 5 ดอกเบี้ย 2.25 ต่อปีครับ 6 ถึง 9 ดอกเบี้ยร้อยละ 3 ต่อปี ส่วนปีที่ 10 นะครับ ได้ดอกเบี้ยร้อยละ 3.5 ต่อปีครับ รวมวงเงินในการออกครั้งนี้ไม่เกิน 20,000 ล้านบาทครับ ระยะเวลาจำหน่ายวันที่ 12 พฤษภาจนถึง 31 สิงหาคมครับ วงเงินขั้นต่ำต่อการซื้อ 1 ครั้งคือ 1,000 บาทนะครับ สูงสุดเนี่ยไม่เกิน 2 ล้านบาทต่อรายต่อธนาคารครับสำหรับธนาคารที่คุณผู้ชมนั้นจะไปซื้อกันได้นะครับ มีทั้งหมดเนี่ยก็คือ 4 ธนาคาร ก็คือธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์ครับ กรุงเทพ กรุงไทย กสิกรไทย และไทยพาณิชย์ครับ
ค่ะก็ต้องเตรียมเอกสารหลักฐานกันให้ดีๆด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับที่จะไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะคะในครั้งนี้ของกระทรวงการคลังค่ะส่วนทางด้านของผู้ที่อยากจะมีที่อยู่อาศัยนะคะถ้าพูดถึงที่อยู่อาศัยก็ต้องไปดูโครงการต่างๆที่ทางภาครัฐเนี่ยเขาก็อุดหนุนนะคะแล้วก็ให้ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐอย่างธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยช่วยดูโครงการต่างๆที่ผ่านมาก็จะมีโครงการบ้านประชารัฐนะคะในวงเงิน30,000
ครับ
กว่าล้านบาทแต่ว่าถือว่ายังล่าช้าอยู่นะคะเพราะว่าเรื่องของความเข้าใจต่างๆในการเตรียมเอกสารของผู้กู้รายใหม่เนี่ยอาจจะยังไม่ครบและก็ไม่เพียงพอนะคะก็เลยทำให้การอนุมัติล่าช้าลงไปแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ยังมีค่ะการเตรียมเรื่องของโครงการใหม่ๆนะคะสำหรับข้าราชการชั้นผู้น้อยมาเพิ่มเติมกันด้วยจากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะมาดูกันในรายละเอียดกันนะคะที่ทางด้านของท่านประธานกรรมการของธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็คือคุณสุรชัยดนัยตั้งตระกูลนะคะก็เปิดเผยก่อนเลยถึงความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับโครงการบ้านประชารัฐก็เป็นการแจ้งเหตุอันออกมาแหละค่ะเพราะว่ามีการตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะว่าจะมีการปล่อยวงเงินรวม 30,000 ล้านบาทก็มีผู้แจ้งความประสงค์ขอกู้แล้วเนี่ย ยื่นมาแล้ว 26,173 รายนะคะคิดเป็นวงเงินกู้ 11,594 ล้านบาท แต่ว่าอนุมัติไปแล้วเนี่ย 413 ล้านบาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็มีการแจ้งความคืบหน้าออกมาแล้วค่ะว่าประสบปัญหาเกิดความล่าช้าในการอนุมัติสินเชื่อเหมือนกันสำหรับโครงการนี้ เพราะว่าผู้กู้ส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่มีประสบการณ์ก็เลยเตรียมหลักฐานเอกสารไม่ครบถ้วนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามแต่คาดว่าจะสามารถอนุมัติได้ภายในเวลา 3 เดือนแหละค่ะสำหรับโครงการบ้านประชารัฐนะคะ และในขณะเดียวกันก็จะมีการจัดทำโครงการที่อยู่อาศัยสำหรับข้าราชการทหารตำรวจชั้นผู้น้อยด้วยค่ะ ตรงนี้อยู่ระหว่างการประสานงานกับกระทรวงกลาโหมนะคะ คาดว่าจะมีความชัดเจนในรายละเอียดเนี่ยเช่นเดียวกันเลยนะคะภายในระยะเวลา 3 เดือนสำหรับโครงการที่จะเกิดขึ้นนี้ เราไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันค่ะ
แต่ขั้นตอนในความล่าช้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ในการอนุมัติ การอนุมัติเนี่ยไม่ <coughs> ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ปัญหาอยู่ที่ลูกค้าซึ่งมาแจ้งความประสงค์เนี่ย หลักฐานที่นำมาเนี่ยนะครับ ยังไม่ พร้อม เนื่องจากลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเป็นลูกค้าซึ่งเป็นลูกค้าใหม่จริงๆ ไม่มีประสบการณ์ในการขอยื่นกู้เงินมาก่อนนะครับ รายได้ก็ดี หลักฐานในการที่จะเป็นบ้านหลังใหม่ก็ดีทั้งหมดเนี่ย ในส่วนนี้เนี่ยทำให้เกิดความล่าช้า ทางธอส.เรา ตระหนักในเรื่องความเดือดร้อน ของข้าราชการชั้นผู้น้อย จึงจะได้ เข้าไปทำ ส่งเสริมนะครับให้ หน่วยงานราชการ เช่นทหารบกทหารเรือทหารอากาศ ได้ปลูกสร้างอาคารสำหรับอยู่อาศัย ในส่วนของข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ยในที่ดินของทหารนะครับซึ่งทางธอส.เราเองเราได้เตรียมงบประมาณในส่วนนี้ไว้ แล้วก็กำลังประสานงานกับทางด้าน ท่านปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่อที่จะไปกำหนด รายละเอียดวิธีการ แล้วก็คาดว่าโครงการนี้ น่าจะออกมาภายใน3 เดือนนี้ครับ
ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์เองนะคะก็บอกว่าผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 2559 นั้นยังเติบโตดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็เดินหน้าโครงการต่างๆนะคะตามนโยบายของรัฐบาลกันด้วยเพื่อจะส่งเสริมให้ผู้ที่มีรายได้ปานกลางถึงน้อยเนี่ยนะคะมีโอกาสในการที่จะมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองค่ะซึ่งนอกเหนือจากโครงการบ้านประชารัฐนะคะที่มีการเคาะออกไปแล้วนะคะก็ยังจะมีมาตรการส่งเสริมการให้สินเชื่อผู้ที่มีรายได้น้อยและปานกลางสำหรับนำไปซื้อที่อยู่อาศัยนะคะวงเงินกู้ไม่เกิน3ล้านบาทและจะให้เงื่อนไขที่ผ่อนปรนกันด้วยปัจจุบันนั้นมียอดสินเชื่อแล้ว 15,200 239 รายค่ะคิดเป็นวงเงิน 21,107 ล้านบาทนะคะจากยอดเงินกู้สะสม 23,515 ล้านบาทก็จะทำให้มีการปล่อยสินเชื่อใหม่เนี่ยรวมแล้ว 37,723 ล้านบาทถือว่าเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นนะคะจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 19.20% ค่ะโดยยอดสินเชื่อคงค้างรวมเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา 1.8% เหมือนกันนะคะมาอยู่ที่ 878,367 ล้านบาทสินทรัพย์รวมค่ะอยู่ที่ 939,651 ล้านบาทด้านเงินฝากอยู่ที่ 70,000 ขออภัยค่ะ 765,656 ล้านบาทกำไรสุทธิ 2,568 ล้านบาทนะคะและแน่นอนพอเป็นเรื่องของการปล่อยสินเชื่อก็จะต้องมาพร้อมกับ NPL นะคะของธอส.อยู่ที่ 5.69% เพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะจากปีก่อนนะคะอยู่ที่ 5.45% ค่ะในขณะที่อัตราส่วนเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงยังอยู่ระดับแข็งแกร่งอยู่นะคะก็ถือว่ามากกว่า 16.43% อันนี้ก็เป็นผลการดำเนินงานนะคะของไตรมาส 1 กับธอส.ค่ะ
ใช่ครับผมมาต่อกันที่ธนาคารไทยพาณิชย์กันบ้างนะครับปีนี้ดูเหมือนว่าเขายังจะรุกธุรกิจ SME กันต่อเนื่องทีเดียวนะครับเรายังคงตั้งเป้าการปล่อยเชื่อให้กับการปล่อยสินเชื่อนะครับให้กับ SME นั้น 80,000 จนถึง 100,000 ล้าน
ค่ะ
ส่วนสินเชื่อคงค้างของเขาเนี่ยก็ยังประเมินการเติบโตที่ตัวเลข 4 จนถึง 6% ครับ ในวันนี้นะครับทางด้านของคุณวิพลวรเสาหฤทธิ์นะครับรองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสูงสุดธุรกิจลูกค้าขออภัยครับ ผู้บริหารสูงสุดลูกค้าธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับของธนาคารไทยพาณิชย์นั้นบอกว่าสินเชื่อ SME ของทั้งระบบในไตรมาสที่ 1 นั้นขยายตัวเพียงแค่ 2-3% เท่านั้นครับแล้วก็คาดว่ายังโตต่ำต่อเนื่องในช่วงที่เหลือของปีนี้หรือว่าขยายตัวเพียงร้อยละ 1-2 ครับส่งผลให้ภาพรวมสินเชื่อ SME ปีนี้โตร้อยละ 4-6 ส่วนธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยตั้งเป้ายอดสินเชื่อคงค้างในปีนี้เติบโตร้อยละ 4-6 นะครับจากปี 2558 ซึ่งถือว่าเป็นอัตราใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาโดยมียอดสินเชื่อคงค้างจำนวน 360,000 ล้านบาทและตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อใหม่นะครับประมาณ 80,000 จนถึง 100,000 ล้านบาทครับ อย่างไรก็ตามตั้งเป้าสัดส่วนหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า NPL ครับบอกว่าจะต้องต่ำกว่าร้อยละ3นะครับจากปัจจุบันที่อยู่ประมาณร้อยละ 2.5 แล้วก็พบว่าขณะนี้มีสัญญาณการเบิกจ่ายสินเชื่อเกินวงเงินหรือว่า OD นั้นลดลงไปนะครับประมาณร้อยละ5เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนตามสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวครับดังนั้นลูกค้าเนี่ยจึงไม่กล้าที่จะขยายการลงทุนหรือว่าเพิ่มกำลังการผลิตครับซึ่งธนาคารก็ให้การดูแลลูกค้า SME นั้นอย่างใกล้ชิดตั้งทีมการติดตามดูแลนะครับซึ่งก็แบ่งออกเป็น2ส่วนครับก็คือกลุ่มลูกค้าขนาดกลางแล้วก็กลุ่มลูกค้าขนาดย่อมครับเพื่อช่วยเหลือลูกค้าตั้งแต่ยังอยู่ในสถานะที่ยังชำระหนี้ได้อยู่นะครับโดยดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ลดอัตราการผ่อนชำระลงนะครับซึ่งก็สามารถช่วยลูกค้าให้อยู่รอดได้ในภาวะเศรษฐกิจที่ยังมีการฟื้นตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป พร้อมจับตาธุรกิจที่ทำตามที่มีการทำกิจการตามกระแสนะครับเช่นธุรกิจร้านกาแฟธุรกิจอพาร์ตเมนต์ที่ตอนนี้เนี่ยบอกว่ามีการเปิดกิจการจำนวนมากทีเดียวนะครับจนกลายเป็นแฟชั่นไปแล้วเมื่อถึงระดับหนึ่งเนี่ยธุรกิจเหล่านี้อาจจะมีปัญหาครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะสร้างจุดขายให้กับธุรกิจของตนเองได้ครับ
แต่ว่าถ้าโดยแนวโน้มผมคิดว่าถ้าลากกันไปยาวๆเนี่ยเราคงจะเห็นธุรกิจของ SME เนี่ยมีการเติบโตแบบ ไปอย่างเงี้ยซึมๆไปลักษณะเงี้ย 2% 1% กว่าๆไปตลอดจนจบปี นะซึ่งเราก็คงมองว่าสินเชื่อของ SME ทั้งตลาดทั้งระบบเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ 4-6% ไม่น่าจะเกินประมาณนี้ ว่าไอ้ตัว New NPL เราเนี่ยของพอร์ตสินเชื่อ SME เนี่ยก็ไม่ควรจะเกิน 3% จริงปีที่แล้วเราก็แตะอยู่ประมาณเนี้ย 2% ปลายๆเกือบ3นะฮะแต่ถ้าปิดไตรมาสหนึ่งจริงๆแล้วต้องถือว่าแนวโน้มเราดี นะฮะแนวโน้มเราดีมากผมคิดว่าตัวเลขที่เราออกมาในไตรมาสหนึ่งเนี่ย ถ้าเอาคูณ4เข้าไปเนี่ยผมว่าจริงๆเราอยู่2กลางๆเอง
สำหรับธุรกิจ SME ดาวรุ่งในปี 2559 นะครับก็คือธุรกิจรับเหมาก่อสร้างธุรกิจวัสดุก่อสร้างอาหารและเครื่องดื่มครับธุรกิจสื่อสาร 4G ธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจขนส่งโลจิสติกธุรกิจอีคอมเมิร์ซในกลุ่มดิจิทัลเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ธุรกิจสตาร์ทอัพที่มีความคิดสร้างสรรค์ส่วนธุรกิจดาวร่วงในปีนี้นะครับก็คือธุรกิจเกษตรพื้นฐานธุรกิจติดแก๊สรถยนต์ธุรกิจสื่อโฆษณาดั้งเดิมแล้วก็ธุรกิจเหล็กครับ
มาดูกันอีกหนึ่งธนาคารนะคะ ซึ่งก็ต้องยอมรับเลยนะคะ ถ้าพูดถึงธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเขาโดดเด่นกันนะคะ
ครับ
ในด้านของการนำเทคโนโลยี หรือว่าการใช้ช่องทางดิจิทัลเนี่ยเข้าไปให้ลูกค้านะคะสะดวกสบายมากขึ้น คือการทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ยแหละค่ะ คือเวลามีโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยนะคะ อะไรก็สะดวกสบายมากขึ้น กสิกรไทยก็เลยตอบโจทย์ตรงนี้นะคะ ซึ่งทางด้านของท่านผู้บริหารก็บอกว่าทุ่มเม็ดเงินนะคะ 5,000 ล้านบาท เปิดตัวนะคะเพื่อที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเพิ่มแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่อยู่ในโลกดิจิทัลให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะทางด้านของท่านประธานกรรมการของธนาคารกสิกรไทย ซึ่งแน่นอนนะคะก็คือคุณบรรทูลล่ำซำนะคะ ท่านเปิดเผยก่อนแล้วค่ะถึงเรื่องของข้อมูลความนิยมในการใช้สมาร์ทโฟนของประชาชนนะคะ ก็เลยมีความนิยมเนี่ยค่อนข้างจะสูงทำให้เรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านช่องทางนี้เนี่ยก็ได้รับการตอบรับไปด้วยค่ะ จากข้อมูลของธนาคารกสิกรไทยนะคะมีการรายงานออกมาด้วยว่า การทำธุรกรรมผ่านช่องทาง digital banking ต่างๆ ของธนาคารก็เติบโตขึ้นค่ะ จากในปี 2554 เนี่ยอยู่ที่ 168 รายการ แต่พอมาปี 2558 ขยับขึ้นมาถึง 135 รายการนะคะ และก็จะคาดว่าเพิ่มขึ้นเป็น 7,900 ล้านรายการ ในมูลค่าธุรกรรม 30 ล้านล้านบาทในอีก 5 ปีข้างหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วกสิกรไทยเขาก็เลยเห็นโอกาสตรงนี้นะคะ พัฒนาเป็นบริการเทคโนโลยีทางการเงินที่เรียกว่า FinTech ค่ะ ทุ่มงบประมาณ 5,000 ล้านบาทจะตั้งเป็นกสิกร Business Technology Group นะคะ ชื่อสั้นๆก็คือ KBTG ค่ะ เป็นศูนย์คิดค้นนวัตกรรมทางการเงิน เข้าไปร่วมกับพันธมิตรอย่าง FinTech แล้วก็ Tech Startup นะคะ มีโครงสร้างบริษัทแยกออกจากธุรกิจของธนาคารเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการบริหารจัดการ แล้วก็สร้างสภาพแวดล้อม เพื่อที่จะมีไอเดียใหม่ๆนะคะ เข้ามาสร้างบริการให้กับลูกค้า รวมถึงวัฒนธรรมองค์กรที่จะดึงดูดบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้าน IT เนี่ยมาร่วมงานนะคะ เพราะว่ากสิกรไทยเขาตั้งเป้าที่จะเป็นผู้นำทางด้านทางการเงินดิจิทัลของไทยกันเลยทีเดียวค่ะ
หน้าที่คือคิดโจทย์ว่าธุรกิจที่เราทำอยู่ปัจจุบันนี้ มันวิธีอื่นไหมที่จะทำให้มันได้ ความเร็วความทั่วถึงของธุรกรรมทางการเงินได้ยิ่งกว่านี้ ของเดิมก็ทำกันอยู่ก็โอเคแต่ว่ามันอาจจะมีวิธีใหม่เพราะว่าเทคโนโลยีมันมี ความสามารถใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะในโลกนี้ แล้วก็เป็นบรรยากาศของการทดลอง เป็นการของการ คิดนอกกรอบ เป็นบรรยากาศของการหาความรู้จาก partner ทั่วโลก ว่าที่ไหนเขาทำอะไรกันอย่างไร และดูซิว่ามันออกมาเป็นอะไรที่เราใช้ได้ไหมในระบบ ของประเทศไทย
ก็ถือว่าจะเป็นศูนย์คิดค้นนวัตกรรมทางการเงินที่น่าจับตามองเลยนะคะ KBTG เลยค่ะ ซึ่งคุณบรรทูลก็บอกว่าพร้อมที่จะสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่อง e-payment master plan ค่ะ ที่จะช่วยให้ประชาชนเนี่ยปลอดภัยจากโจรกรรมทางการเงินนะคะ คือการที่จะใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทางการเงินด้วยความปลอดภัย การชำระเงินต่างๆนะคะ ก็ตรงนี้เข้ามาเสริมสร้างนะคะความสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ยังสามารถช่วยลดต้นทุนให้กับร้านค้านะคะต่างๆด้วย รวมไปถึงการพิมพ์และการจัดส่งเอกสารใบกำกับภาษีตรงนี้ก็จะประหยัดไปด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังในอุตสาหกรรมทางการเงินของไทยนะคะแหมเห็นแบบนี้แล้วก็เชื่อเลยทีเดียวนะคะ ว่าจะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำทางการเงินดิจิทัลของไทยในไม่ช้าค่ะ
เบรกแรกนี้ดูเหมือนว่าเรามีข่าวของธนาคารพาณิชย์ไม่ติดตามกันหลากหลายธนาคาร
ค่ะ
แบงก์ใหญ่นี่เกือบครบแล้วนะครับ มาปิดท้ายกันที่แบงก์นี้ครับนั่นก็คือธนาคารกรุงไทยนั่นเองล่าสุดครับมีการประกาศลดในส่วนของอัตราดอกเบี้ยลงตามแบงก์ใหญ่ๆแบงก์อื่นนะครับที่มีการลดลงไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับโดยวันนี้ครับธนาคารกรุงไทยมีการประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับประเภท
อืม ค่ะ
MOR และ MRR ลงอย่างละ 0.255% ต่อปีหรืออัตรา 7.12% ต่อปีครับและอัตรา 7.62% ต่อปีสำหรับ MRR นะครับซึ่งจะมีผลตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนนี้เป็นต้นไปทางนี้ครับเพื่อเป็นการสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศและก็ช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME และลูกค้ารายย่อยเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่ธนาคารได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ MLR ลงไปแล้ว 0.25% ต่อปีเหลืออัตรา 6.275% ต่อปีไปเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาอัปเดตกันเลยค่ะวันนี้ตลาดหุ้นไทยทำผลงานได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะรวมถึงตลาดทองคำความเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างไรแล้วก็ทิศทางของวันพรุ่งนี้สักครู่เดี๋ยวกลับมาวิเคราะห์กันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร